มาร์คไฟซุปเปอร์ สวัสดีไปยังทีมงานหมูบินดินด่วนด้วยนะครับ ก็สวัสดีชาว YouTube ทุกคนนะครับ วันนี้ก็มาอยู่กับเสี่ยภพดั้มซิ่งนะ นี่ครับ คันนี้ครับ มาร์คไฟซุปเปอร์ มาร์คไฟเสี่ยกานนะ ถอยมา 75 หมื่น จะมีใครถอยไหมเนี่ย นี่ครับ คนขับนี่ก็จ้างเที่ยวละ 8 บาทนะ โอ้สำหรับเที่ยวละ 8 บาทนี่ถือว่าแพงมากเลยนะ วัน 100 เที่ยวก็ 800 ครับ 120 เที่ยว ถ้า 150 เที่ยวล่ะ 150 เที่ยวนี่ 1,200 เลยนะ ก็ยอดฮิตติดตลาดเหมือนกันนะสำหรับมาร์คไฟนี่ รถเจ้าปัญหา ก็ผลิต ติดประมาณ ปี 1996 ถึง 1999 นะ ช่วง serial ก็แตกต่างกันไปครับ ก็บางคันก็ต่ำๆเลยนะ serial 13,601 ก็ serial สูงสุดอยู่ที่ 16,688 น้ำหนักปฏิบัติการอยู่ที่ 11,800 กิโลนะ ก็ใช้บุ้งกีขนาด 4.5 นะ 0.45 ก็ความยาวโดยรวมนะอยู่ที่ประมาณ 7.56 เมตร ความกว้างของรถก็2เมตร49เซนติเมตร ส่วนความสูงครับ2เมตร72เซนติเมตร ใช้เครื่องยนต์ Isuzu นะรหัส A4BG1T กำลังเครื่องยนต์อยู่ที่ 85 แรงม้า ก็4สูบ ความจุกระบอกสูบอยู่ที่ 43.29 ลิตรนะ ก็กำลังขุดอยู่ที่ 8 กิโลนิวตัน ขุดลึกได้สูงสุด 5.6 เมตร ก็ อ้าแขนได้ไกลสุดประมาณ 8.44 เซนติเมตร ความเร็วก็ประมาณ ความเร็วรถนี้ก็จะเป็นรถที่เดินค่อนข้างเร็วนะ ก็ไม่รู้ว่าเดินเร็วเท่าไหร่นะ ก็รอบสวิงก็12รอบต่อนาทีครับคันนี้ มาร์คไฟนี่สุดยอดอยู่แล้วเรื่องความเร็วครับขึ้นชื่อลือชา อ๋อเต็มละ นี่ครับ คนขับครับเที่ยวละ8 บาทครับ ก็ เมื่อก่อนเสี่ยกานต์ก็อยู่กับทีมงานเถ้าแก่เผานะ แต่ว่าตอนนี้ก็ ไปหัดขับรถ ของเถ้าแก่เผานั่นแหละก็เลยอยากได้แมคโครนะ อยากมีเป็นของของตัวเองครับ ก็ หมู่บ้านเสี่ยกานต์นี่ก็วิ่งเที่ยวละ250นะ เอ๊ะลูกเพ่รถรอแล้วนั่นน่ะรถหล่อรอเนี่ยไปรถหล่อรอได้ไง <laughs> คนขับอาจจะเล็งระดับยากนิดหนึ่งนะก็ฝีมือครับคนนี้ เอ๊ะได้ข่าวว่าสายแอร์ระเบิดหรือเปล่า เห็นเสี่ยกานต์บอกนะ ความเร็วในการเดินก็ประมาณ4กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะ 4-7 กิโลเมตรต่อชั่วโมง โดยประมาณนะ ดวลกับรถหล่อครับ ไม่มีโหลดนะคันนี้ ก็ เอ๊ะใบแท็กหายไปไหนใบหนึ่งนะ ใบแท็กค่อนข้างใหญ่นะ ประมาณ50เซนหรือ60เซนเนี่ย เจอแข็งนิดนึงนะรถมีอาการเลย นี่ครับเห็นกรองข้างบนไหมนะเขาแปลงกรองเอานั่นน่ะ เสียการบอกว่าเครื่องพังไป3 รอบนะคันนี้หมดเป็นแสนเลยนะออกมาปีแรกนะ ซ่อมหมดไปประมาณ300,000แต่ตอนนี้เริ่มอยู่ตัวแล้วนะ โอ้ ตีไปรวมๆนี่หมดไปประมาณเบ็ดเสร็จนี่1,000,000นะ ทั้งค่าซ่อมเนี่ย เต็มยางลูกพี่ อ่ะตักนี้ก็น่าจะไปแล้วแหละ เย้ เย้ ใส่เยอะแท้ เอา ไปได้รถหล่อ อ้าว ดับเฉย ทำไมรถหล่อถึงดับอ่ะ คันต่อไปครับเจริญยิ่งดินด่วนครับ เอาคนขับไปไหนอะ เกมลุย ฮะ เอาเจริญยิ่งตักเองเลยครับเจริญยิ่งดินด่วน ฮะ มาดูกันว่าจะตักเสมอไหมอะไร ก็ฝีมือใช้ได้ครับลอกนาเสมอมาครับ เอ๊ะตาเหมนี่ไปหัดขับรถมาตอนไหนเนี่ย โอ้ใส่ฟันปีศาจเลยตัวนี้
เฮ้ยที่ฟังนี้จะไปโกย ฟังนี้ โอ้ย
โอ้
ที่จะ
ลุงกีน่าจะยังไม่ทำ แหมแกยืนรถไม่ค่อยดีนะรถมีกระดก ลุงกีนี่สูสีกับ60เลยนะ ก็พอถูๆไปไถๆได้นะ แต่เหมขับ โอ้แต่สวิงซ้ายขวานี่ผมไปไม่เป็นเหมือนกันนะแต่ถ้าสวิงหน้าหลังนี่ผมขับได้อยู่นะ ก็ แมคโครของผมเนี่ยซื้อมาสวิงซ้ายขวานะแต่ผมสับ control เลยแหละ มีตัวสับ control นะเป็นสวิงหน้าหลังแต่คันนี้ไม่รู้มีหรือเปล่า โอ้กระบอกมีซึมแล้วนะ <coughs> กระบอกหรือเปล่านั้น <laughs> ขุดเองไล่เองเลยครับ คนขับตัวจริงมาแล้วครับ ไม่หอนดีแท้รถนี้ หอนก็หอนใส่ดินก็น้อยก็เขา มาดูกันต่อไปครับ Robocop 240 ของป่ายศครับ มาดูฝีมือตัวจริงหน่อย ฝุ่นเยอะเหมือนกันนั่นเนี่ย ดูแกกระดกแขนนะ เอาเปิดประตูขับเฉย โอ้ยลูกพี่ปิดประตูก่อนวะ ปิดประตูก่อน มาดูอีกมุมครับ เฮ้อ โอ้ทำไมน้ำมันไหลเยอะแท้ โอ้ ฝุ่น ก็ดูกันไปนะครับดูกันไปเรื่อยๆนะยาวๆ สำหรับคลิปนี้ก็ปิดท้ายด้วย Robocop คันนี้นะ Robocop 240 อุ้ย โอ้โห กินแต่แท็กตัวเองแล้วนี่ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับสวัสดีครับ